ยัง record ยัง ให้คิวด้วย
สามสองหนึ่ง action ค่ะ
ทุกคนวันนี้นะครับนิกเนี่ยมาทำภารกิจเป็น Rider นะครับส่งของส่งอาหารนะครับที่โรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่ง เหมือนในหนังเรื่อง Rider เลยครับซึ่งนิกเนี่ยเป็นหนึ่งในสิบ เค โอ แอล นะครับที่ได้รับคัดเลือกมามาทำภารกิจมาทำ challenge นี้ทุกคนตื่นเต้นมากเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าภารกิจนี้มันจะเป็นยังไงและมันน่าตื่นเต้นหลอนแค่ไหน ขนลุก ถ้าผมไม่ไหวนี้ ทำไงครับ
ต้องพาพาไปโรงพยาบาลนะครับ
พี่พร้อม standby ใช่ไหม
พร้อมครับผม
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะฮะนิกได้รับภารกิจมาเป็น Rider ฝึกหัดต้องมาส่งออเดอร์ให้กับแขกลึกลับนะฮะซึ่งสถานที่ที่เราถ่ายทำในวันนี้ บอกเลยว่าเป็นสถานที่จริงครับผมเป็นโรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่งใจกลางกรุงเทพขอไม่บอกแล้วกันครับทุกคนว่าที่ไหนและด้วยความที่เป็นสถานที่จริงนะครับเราก็เลยมีการจุดธูปบอกเจ้าที่ก่อนการถ่ายทำครับเพื่อให้การถ่ายทำนั้นดำเนินไปอย่างราบรื่น
นี่คือผู้ร่วมทีมนะครับร่วมชะตากรรม
ก็ไม่ได้เป็นคนไม่กลัวผีอยู่แล้วอะค่ะน้อง
เห็นผีแล้วยังไงครับวิ่งเข้าใส่
ใช่ ถ้าผีหลอกก็ชูจ้ะ
กระชากตามกลับบ้าน
ใช่อุ้ย พี่นี พี่นี บ้านพี่นิกเนาะ
และนี่ก็คือผู้ร่วมทีมของนี้นะครับก็คือน้องไอซ์จากช่องโกดังพิศวงครับผมบอกเลยว่าโอ้โหเข้าคู่เข้าทีมเข้าจริตกันมากและก่อนที่จะเริ่มภารกิจนะครับก็มีการแจกอุปกรณ์ยังชีพกันนิดนึงครับผมมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง
เราไม่ไหวนะครับเราก็จะเอายาดม จะช่วยได้ไหมเนี่ย
อุ้ยมีคนเป็น
มีคนไม่ไหวแล้วจริงๆรถพยาบาลเข้าไปนะครับ
มีเหตุการณ์ที่ทำลายกำลังใจมากเลยทุกคนเพราะว่าทีมที่เข้าก่อนหน้านี้นะครับเขาไม่ไหว แล้วก่อนที่จะปฏิบัติภารกิจนะครับเราก็ต้องใส่เสื้อ Rider เหมือนกับเสื้อที่มาริโอใส่ในหนังเรื่อง Rider ที่ทุกคนจะได้ดูเลยครับ
เป็น Rider เนาะของลูกค้า ซึ่งเป็นลูกค้าปริศนา
เป็นลูกค้าปริศนา
เดี๋ยวจะให้หนึ่งท่านนะครับเดี๋ยวไลน์เขาเดี๋ยวไปแอบแป๊บนึงนะ
ไปฉี่ก่อนไปฉี่ตื่นเต้นปวดฉี่มาก วิธีการที่จะทำให้เราไม่กลัวผีนะครับนั่นก็คือเราแว่ใส่ผี
เชิญเลยครับไหวนะครับเดินเดิน
แล้วก็ถึงคิวของนิกกับไอซ์ที่จะต้องเข้าไปปฏิบัติภารกิจในโรงพยาบาลร้างกันแล้วครับทุกคน
คุณพยาบาล อุ้ย
ใส่ชุดให้ดีเตรียมกล้องให้พร้อมแล้วรับกระเป๋าออเดอร์ที่สถานีถัดไปหาลิฟต์ให้เจอและไม่ต้องถามว่าชั้นไหนเพราะมีคนรอกดให้แต่คิดว่าลิฟต์ตัวหน้าที่ปิดใช้งานเพิ่มทับคนตุย
อุ้ย อุ้ย
รบกวนใช้ลิฟต์ขนส่งด้านหลังแทนนะคะ
อะไรนะ หากระเป๋าให้เจอใช่ไหม หากระเป๋าให้เจอใช่ไหมอะไร
ใช่
อะไร อะไรอะไร
ทีนี้
ฮัลโหลสวัสดีครับ
หากระเป๋า
สวัสดีครับ
อ๋อนี่ไงกระเป๋าออเดอร์กระเป๋าออเดอร์
อุ้ย
กระเป๋า
กระเป๋าครับกระเป๋า
กระเป๋าออเดอร์
ว้าว
ส่งตัว
มาแล้วพี่ต้องสะพายกระเป๋า
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นคนเดินไหม
ไม่เห็น
จริงจัง
อืมทำไมอ่ะ
ไม่เมื่อกี้มีคนเดิน
ไม่เห็นเดี๋ยวก่อนต้องทำไฟยังไงวะผมเนี่ย
เดินตามลูกศรหาห้องที่มียันแปะอยู่เท่านั้นห้ามส่งผิดห้องเป็นอันขาดเพราะอาจมีสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมของเราก็เป็นได้
มาดูก่อนนะครับว่าข้างในมีอะไร
เราจะต้องไปส่งสามออเดอร์
นำส่งเข้าห้องผ่าตัดด่วน
อันนี้ห้องผ่าตัดด่วน
มีข้าว
ข้าวกล่องว่ามาม่าน้ำแดงแล้วก็
ใช่ มาม่ามีน้ำแดง
น่าจะเป็นธูปเทียน
แล้วก็มีอันนี้ซองหนึ่งอัน
ซอง
โอเค โอเคครับโอเคครับ
ออเดอร์ที่หนึ่งส่งตัวผู้ป่วยเดินเข้าไปห้องผู้ป่วยไล่เปิดทีละม่านเพื่อหาเตียงของคนของคุณพร้อมพงษ์อารี พาคุณพร้อมพงษ์นั่งรถเข็นย้ายไปที่ห้องผ่าตัด
เชี่ย
ส่งตัวผู้ป่วยเดิน
สำหรับออเดอร์ที่หนึ่งนะครับเราจะต้องไล่เปิดเตียงผู้ป่วยเพื่อหาเตียงของคุณพร้อมพงษ์อารี
เออสวัสดีครับ ออเดอร์มาส่งครับผม ออเดอร์มาส่งครับผมนี่นี่
ห้องผู้ป่วยเดี๋ยวเราจะเข้าไปห้องผู้ป่วยก่อน
ดูไฟหน่อยครับ
ออเดอร์ที่หนึ่งส่งตัวผู้ป่วยเดินเข้าไปห้องผู้ป่วยไล่เปิดทีละม่าน
ไอ้เนี่ย
หาเตียงคุณพร้อมพงษ์อารีป้ายชื่อจะอยู่ปลายเตียงพาคุณพร้อมพงษ์นั่งรถเข็นไปห้องผ่าตัดโดยการเข็นรถเข็นไป เมื่อพบแพทย์แล้วให้อ่านประวัติการเจ็บป่วยของปัจจุบัน ส่งเอกสารและผู้ป่วยให้แพทย์แล้วถ่ายเซลฟี่ส่งกลับเพื่อยืนยันการส่งออเดอร์
ใครเปิดครับ
พี่นิก
เฮ้ยจริงมั้ย
เราให้เกียรติพี่
หนึ่งสองสามเฮ้
ว้าย ว้าย เราก็เสียงใครแอร์เรา
ออเดอร์มาส่งครับผม เฮ้
เราก็ใช้แอร์เรา
สวัสดีครับ
อ่ะเรามาถึงห้องผู้ป่วยแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดทีละม่านเพื่อหาตัวคุณพร้อมพงษ์อารีโดย
ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวไอซ์จะเป็นคนถือกล่องให้แล้วพี่นิกจะไล่เปิดทีละม่านนะคะ
ได้ครับเฮ้ยจริงเหรอ พี่เปิดบ้านจริงเหรอ
อ่าคุณตัวพร้อมพงษ์อารีนะคะแต่ตอนนี้เราอยู่เอกมัยทองหล่อ
พร้อมพงษ์อารีใช่ไหมพี่พี่ขออนุญาตไม่เปิดทุกม่านนะครับ เอามาเลยก่อนจะต้องมีนั่น เอายังเอาเลยหนึ่งสองสาม
พี่นิกอะทำอย่างนี้สิ แล้วเปิดบ้านเราให้เราดูไหม
หนึ่งสองสาม
พี่นิก
เอาทำไมไม่เปิดอ่ะทำไมไม่เปิดวะ โอเคช้อนสุดท้าย
มันไม่มีใครอ่ะ เตียงกลางเตียงกลาง
เต็มบ้านเหรอเต็มใช่ไหมพี่เปิดใช่ไหม
เตียงกลาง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  เตียงกลางเตียงกลาง
คุณพี่เปิดใช่ไหม คุณพร้อมพงษ์ใช่ไหมครับสวัสดีครับ
ไม่ฉันค่ะ
ใช่ไหม ใจเย็น
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่นิกพี่นิก
อันนี้ ไม่ใช่หรอ อันนี้ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ขอโทษนะครับ อุ้ยไอ้เหี้ยเตียงไหนวะเตียงนี้ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
อันนี้ เดี๋ยวก่อนนะ ไปดิ มีไหม ไม่มีอะไรใช่ไหม
ขอห้ามเปิดแฟลชเปิดไว้แค่ใส่ไฟใส่ตัวนี้
อ๋อเหรอ โอเคโอเคครับ นี่นี่
คุณพ่อพ่อ
ไหน
พยาบาล
พยาบาลอยู่ไหน
พยาบาล
อยู่ตรงไหนอะตรงนี้ชัวร์
โอ้โห
เดี๋ยวโอเคพี่
พี่เนี่ย
อะไร อะไร
อันนี้ป่ะ
จริงเหรออะไรอะไอเปิลเลยไอเปิลเลย
โอ๊ย ไม่กล้า
มาพี่เปิดเอง
พี่นิกไปดูให้หน่อย
<laughs> สวัสดีครับ ฮัลโหลคุณพร้อมพงษ์อาลีสวัสดีครับไม่ม
ไม่มี
ี
ไม่ไม่มีคนเดียว
นี่ห้องนี้ชัวร์นี่ไงวิหุ่นหรือคนวะ
อ่ะ
หุ่น
เตียงผู้ป่วยสามไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
หุ่นใช่ไหมครับพี่
อันนี้ ไม่ไม่คนเขาหายใจอยู่
คนอ๋อโอเค
อุ้ยน่ากลัวมากเลย
เอาไหนอะ
เราหาริมซ้ายก่อนถ้าเราหาริมขวาก่อนนี่ก็เจอแล้วนะเนี่ย
พี่คิดว่าจะเป็นห้องที่เปิดไฟไหม นี่ห้องนี้ชัวร์
โอเคโอเค
ยัง
ใช่ใช่ไปฝั่งนู้น อาคุณอารีเจอแน่นอน
อุ้ยเจอแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณพร้อมพงษ์อารีเขาชื่อ
อุ้ย
คุณพร้อมพงษ์อารีล่าสุดเรียกคุณอารีแล้ว
เอาแล้วเอาเขาไปยังไงอ่ะ
เราน่าจะต้องพยุงเขาขึ้น
ไอ้เหี้ย
อ๋อ
ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ
ต้องไปปะเนี่ย
ไป
พาไปห้องผ่าตัด พี่นิกประคองเขาเลยค่ะ
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
พี่นิกเขาหล่อมากเขาหล่อมาก
พี่เหรอ ไอ้มือกันนี่
เขาหล่อมากจริง
ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับวิ
เราต้องคิดแบบนี้เราจะได้ไม่กลัว
แปลว่าตอนก่อนไม่สบายต้องออกกำลังกายมากแน่เลยดูสิแน่นอน
อ่ะ เราจะไปห้องผ่าตัดกันนะคะ
เฮ้ยกระเป๋าออเดอร์พี่อ่ะ
ฮะ
กระเป๋าออเดอร์อ่ะ
อยู่อยู่กับหนู
เอามานี่มาให้พี่เข็นเนาะแล้วไอถือ
ไม่อยากจะฟาดด้วยกระเป๋าจริงๆเลยไป
ไม่ก็
ไปห้องผ่าตัด
เขาเป็นอะไรไหมอ่ะ
ห้องผ่าตัดอยู่ไหนอ่ะ
ห้องผ่าตัดไปตามลูกศรครับไปตามลูกหนึ่งสองสามราชาลา
ซ้ายซ้ายซ้าย
นี่ห้องผ่าตัดไหม มียาอยู่ด้วยถูกต้องแล้วไอต้องส่งภารกิจอะไรเปล่านี่นี่ให้คุณให้คุณเขาเข้าไปก่อนไง
กินยา
เออให้คุณเข้าไปก่อนเลยนี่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  เราแล้วไอ้เปิดไอ้เปิดอีกอันนึง เดี๋ยวคุณเดี๋ยวโดนคุณเขา
อุ้ย
อุ้ยเชี่ย
กินยา
อี
กินโรงพยาบาล
นี่นี่ไง
อาคุณหมอดูด้วย
ว่าเราต้องอ่านโอ้ยแล้วดูหมอนี่ ตายแล้วคุณครับคุณหมอครับพาคนไข้มาส่งครับผม
เราต้องอ่านประวัติของคนไข้
ใช่เอา สองคนนี้แน่
เมื่อพบแพทย์แล้วให้อ่านประวัติเจ็บป่วยแล้วส่งเอกสาร
มา
ประวัติน่าจะอยู่ในกล่อง
เย็นนะครับอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ
พี่นิกอยากงงแบบนั้น
เออ เป็นของผู้ป่วยชื่อพร้อมพงษ์อาลีเพศชายอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
พี่เอ
อยู่บ้านเลขที่ สิบสอง หมู่สิบเพชรเกษมปากข้าวสาร
กลัว
หัวปากอำเภอเมืองสระบุรีประวัติการเจ็บป่วยในอดีตหาสาเหตุไม่พบมีอาการแต่ที่รักษาไม่ได้และยังไม่มียาใด ทุเลาอาการได้ ประวัติการเจ็บป่วยปัจจุบัน
ผมผมผม
อาการยังคงสาหัสจึงต้องนำไปส่งยังห้องผ่าตัดเพื่อตรวจสอบอวัยวะภายในโดยถาวรโดยด่วน หากอาการที่เกี่ยวข้องในการรักษาไม่พบต้อง ทำตรวจภายใน
เออโอ้ย
อุ้ย
คือเตียง
เอาเขาขึ้นเตียงไว้เหรอ
โอ้เร็ว
ครับผมครับผม คนไข้เขาจะไม่ไหวครับ คนไข้เขาจะไม่ไหวครับขึ้นเตียงครับ
เราเอาประวัติให้เขาสิเอาประวัติให้เขาเอาประวัติให้เขา
หมอหมอครับหมอครับ หมอครับประวัติครับ นี่
พี่พี่นิกเซลฟี่หน่อยพี่นิกเซลฟี่หน่อยพี่นิกเซลฟี่หน่อย
ขอทำคนนี้ด้วยครับขอขอขอประวัติคุยเขาไม่ทำ
พี่นิกเซลฟี่หน่อยว่าเราส่งออเดอร์แล้ว
เซลฟี่เซลฟี่เซลฟี่
เนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งนะ
พอใช่ สลาตี
พูดหัว
นี่คือ เฮ้ยพี่เขาเดินตามมาด้วยอ่ะ
อ๋อเขาเขาน่าจะมาแบบ
เออเขาเป็นห่วงนี่แหละห้องดับจิตที่มียัน
โอเค
เอีย
นี่นี่นี่เจอแล้วห้องที่ยัน
ห้องดับจิตที่มียัน มาเลย อาหารมื้อสุดท้ายเดินหาตัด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 อ่ะโอเคเมื่อเข้าสู่ห้องดับจิตแล้วให้นั่งลงข้างห่อศพนำข้าวกล่องข้าวกล่องน้ำแดงมาม่าเตรียมมาให้พร้อม
ข้าวกล่องน้ำแดงมาม่า
แล้วพูดว่ามาแล้วมาดีเอาของกินมาให้ พูดวนไปจนวางของเสร็จมาแล้วมาดีเอาของกินมาให้ ทำความรู้จักศพข้างๆด้วยการอ่านข่าวที่แปะอยู่หรือร้องเพลงให้ศพฟังขยับเข้าไปใกล้ๆเตียงเพื่อยืนยันออเดอร์ถ่ายภาพ
ไปเข้าไป
มาแล้วมาดีเอาของกินมาให้
ชัวร์ มา
แล้วมาดี
เอาของกินมาให้
โอ้ห้องดับจิตของจริง
มาแล้วมาดีเอาของกินมาให้
ห้องดับจิตของจริงด้วย
มาแล้วมาดีเอาของกินมา
ให้ มาแล้วมาดีเอาของกินมาให้มาแล้วมาดีเอาของกินมาให้มาแล้วมาดีเอาของกินมาให้
มาแล้วมาดีไอเอาของกิน
มา เดียวของกินมาให้
เฮ้
ข้าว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 อ่านอ่านข่าว
Rider หัวร้อนจนลูกค้าบ่นหลังอุ๊ยหลังรับรอออเดอร์นานขับรถพุ่งชนอุ๊ยอุ๊ยรอแล้วรอแล้วพาศพลงน้ำอำพรางฮะ เบ้ ไออ่านแล้วครับ
เอา
เฮ้
เจอ Rider หัวร้อนเจอลูกค้าบ่นหลังรอออเดอร์นานขับรถพุ่งชนพาศพลงน้ำอำพรางเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมากู้ภัยได้รับแจ้งเหตุหลังชาวบ้านพบศพหญิงสาวปริศนาที่เราพี่ร้องเพลงสมาธิหน่อย
อุ้ยอุ้ย เอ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 
พี่แน็กร้องเพลงสมาธิ
เอเอทูเอวัน
เอ๊ะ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 
เอไอ้ได้เหรอตัวพี่
พี่สมาธิ พี่
เพราะฉันเป็น
สมาธิ
ไม่รอจนจีตรงนี้
ทำไมเขาไม่ทำอย่างสงบล่ะ
ไหม สุด
ใครอยาก
อย่ามา เซลฟี่เซลฟี่เซลฟี่ก่อนเซลฟี่
เดี๋ยวพี่พี่ก็ร้องเพลงก่อนพี่ร้องเพลงก่อน
เพราะฉันเป็นสาสีไม่บอกแบบนี้
ตีไปควรจงสีตรงนี้
ถึงเวลาฉันคง ขอเซลฟี่ก่อน ไอมาแล้ว ขอเซลฟี่ก่อน พอชีจีแตกเนี่ยเดี๋ยว
เฮ้ยจะร้องไห้เลยอ่ะเมื่อกี้
เร็วเฮ้ยเร็วเออ
ไม่เห็นไม่เห็น
เฮ้ยเอายังนะ
เอาเพลงอะไรอยากฟังเพลงอะไร
ไม่เอาไม่เอายอมมา
ประตู ไปกินข้าวไปกินข้าวเสร็จแล้วเสร็จแล้วเฮ้ยไอ้ไอ้เนี่ยตะกะ
ทำไมเขาไม่เห็นไปกลับอย่างสงบเลยล่ะ
ไปไป ไปเลย ไปเร็วไปเร็วเราไปถึง
โอ้ยพี่นิงเมื่อกี้ จะร้องไห้อะ
เขากินข้าวแล้วเขากินข้าวแล้ว คืออะไรวะอุ้ย
พี่เชี่ย
ว้า จะร้องไห้อะ
วิวมันจะดี
ไม่เหมือนผีจริงๆเลยอ่ะ
หัวข้างลงมา หัวข้างลงมาออเดอร์พิเศษมาแล้วครับอะไรวะอะไรลงมาวะ
ออเดอร์ที่สาม
นี่
รวมทีม Rider กับออเดอร์พิเศษหาห้องที่มียันติดไว้ให้เจอนำส่งออเดอร์ศักดิ์สิทธิ์ออกจากซองขาวแล้วส่งให้กับ Rider รุ่นพี่ถ่ายรูปเซลฟี่กับ Rider รุ่นพี่ส่งกลับมาเพื่อยืนยันกับนี่ไป
Rider รุ่นพี่คือใครอ่ะ
หาห้องที่มียันติดให้เจอ
เยี่ยมเหงื่อออกเต็มเลย เออพี่ครับไปครับพี่ พี่ครับ ว้าย
ไอ้เหี้ยตกบันไดนะเนี่ย กลัว
หาห้องที่มียาติดใช่ไหม ห้องที่มียาติดนะครับ คุณพยาบาลเชิญเลยนะครับผมครับ เหนื่อยว่ะเหนื่อยเล่นเอาจริง
ชอบ
ชอบปะ ได้ไหมห้องมียันนะ อุ้ย นี่ไงลูกศรอ่ะ อุ้ย
นี่แหละตรงนี้นี่แหละ
นี่เราชั้นอะไรชั้นสามใช่ไหม
สวัสดีค่ะคุณพี่
ไหนอะจริงเหรอ
นี่ไงห้องนี้จริงๆด้วย ห้องนี้ค่ะ พี่นี่ได้ต้องเตรียมห่อซองเลยนะบอกเลย
ทำไมห้องนี้ใช่ไหม สวัสดีครับเอาออเดอร์มาส่งครับโอ้โหแล้วดูดิ แล้วดูดี
โอเค
ว้ายเหี้ย
สวัสดีครับ
อุ้ยตกใจ
เชิญเลยครับ
เย้
สวัสดีครับ
อุ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับไม่มีอะไรใช่ไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ
เย้
สองคนเหรอสาม
ทุกคนภารกิจเสร็จแล้วครับเรียบร้อยตอนนี้นะครับเราส่งส่งออเดอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็เดี๋ยวทุกคนดูในคลิปเอาละกันว่ามันหลอนแค่ไหนนะฮะก็ถ้าเกิดใครที่แบบว่าเฮ้ยอยากรู้ว่าเวลา Rider เขารับออเดอร์มาแล้วเขาต้องต้องแบบไปส่งตามสถานที่หลอนๆเป็นยังไงดูได้นะครับจากคลิปนี้ครับผมแล้วก็ไปดูหนังด้วยนะครับเรื่อง Rider วันที่สิบธันวาคมนี้ครับ
ไปแล้วเราก็